ภาคสองบทที่เก้าสิบห้า อา สิบเอ็ด มีคำกล่าวในทวีปต้นกำเนิดอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือการเหนือกว่าพื้นฐานการบ่มเพาะพลังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การเหรือกว่าสายเลือดนั้นหาได้ยากยิ่ง อาทิเช่นหากสายเลือดอสูรกายระดับสูงเป็นมาตรฐานอ้างอิง เทียบกับผู้เชี่ยวชาญพลังด่านก่อเกิดลมปราณแล้วจะมีพลังระดับหนึ่งด่านกลั่นโลหิตระดับห้าด่านทะลวงลมปราณระดับยี่สิบห้าและด่านสู่พิสดารระดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนคนที่มีสายเลือดเจ้าอสูรจะมีระดับพลังเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์และสองร้อยห้าสิบตามลำดับคนที่มีสายเลือดราชันอสูรจะมีระดับพลังเท่ากับสาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าและสามร้อยเจ็ดสิบห้าและคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรจะมีระดับพลังเท่ากับสี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์และห้าร้อยส่วนคนที่มีสายเลือดผสมจะนับต่ำกว่าหนึ่งขั้นเช่นคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรผสมจะนับเป็นสายเลือดราชันอสูร แต่นี่ก็เป็นเพียงการเปรียบเทียบโดยใช้ตัวเลขไม่สามารถใช้แทนพลังได้สายเลือดตื่นขึ้นกี่ส่วนมีพรสวรรค์เท่าไรและมีความพยายามเท่าไรก็สำคัญเช่นกันเช่นกำลังของจีฮันเยี่ยนนั้นเทียบได้กับสายเลือดจักรพรรดิอสูร แต่ถึงกระนั้นตัวเลขเหล่านี้ก็ยังมีประโยชน์สำหรับการประมาณพลังเพื่อหาบทสรุป บทสรุปที่สำคัญคือเรื่องที่ว่าคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรจะนับว่ามีความแข็งแกร่งพื้นฐานสูงว่าคนที่มีสายเลือดสายเลือดอสูรกายระดับสูง ในครั้งนี้ตระกูลจูไม่ได้ส่งคนมากมายนักเนื่องด้วยตระกูลจูไม่ได้มองอาณาจักรหลงซางเป็นที่หลักจึงส่งคนไปมากก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นเลยใช้วิธีคุณภาพคนเหนือจำนวนคน พวกเขาส่งผู้เชี่ยวชาญฝีมือดีมาเพียงหนึ่งคนแต่เพียงหนึ่งคนก็สามารถรับมือกับคนทั้งหมดได้แล้ว พริบตาที่จางเทียนเยว่ตะโกนคำว่าสายเลือดจักรพรรดิอสูรและด่านสู่พิสดารออกมาทุกคนก็ชะงักค้างไปด้วยความตื่นกลัว ชายชุดดำผมขาวก้าวออกมาจากในป่าแม้จะมีผมสีดออกเลาแต่ชายชุดดำดูเป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งหน้าตาดูธรรมดาไม่โดดเด่นหากแต่ในตาเรืองรองน่าค้นหาเผยกลิ่นอายลึกล้ำลึกลับ อา สิบเอ็ด จูเซียนเหยาร้องขึ้นแต่ไม่ได้ทำความเคารพสตรีตระกูลจูต่างได้รับการเคารพนับถือกระทั่งนางพบหน้า อา สิบเอ็ด ของนางนางยังไม่จำเป็นต้องคำนับอีกฝ่าย ขออภัยที่ต้องรบกวนท่าน อา สิบเอ็ด สังหารมันให้สิ้นพวกเจ้าไปปิดทางไว้อย่าให้พวกมันสักคนรอดออกไปได้ ประโยคหลังหันไปสั่งจอมยุทธชุดดำทั้งสี่พวกเขาพุ่งทะยานทำตามคำนางทันทียืนเป็นสี่คนสี่มุมแม้จะอยู่เพียงด่านกลั่นโลหิตแต่ก็มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรตระกูลจูทำให้มีกำลังเทียบได้กับคนด่านทะลวงลมปราณ จางเทียนเยว่เปลี่ยนสีหน้าในพลันใจเย็นไว้ก่อน พวกเราคุยกันได้พวกเราเต็มใจยอมกล่าวคำสาบาน จูเซียนเหยาเอ่ยเสียงเย็นคนตายเก็บความลับได้ดีที่สุดลงมือ อา สิบเอ็ด พุ่งเข้าไปรวดเร็วดั่งสายฟ้าพริบตาเดียวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าคนจากหกตระกูลคว้าหัวมันไว้แล้วระเบิดทิ้งในทันทีจากนั้นก็เคลื่อนไปปรากฏตัวที่อีกคนคนผู้นั้นตกใจรีบยกมือปัดป้องแต่เทียบกับความเร็ว อา สิบเอ็ด แล้วกลับเคลื่อนกายช้าดั่งหอยทากได้แต่มองมือของ อา สิบเอ็ด ทะลวงเข้าไปในอกตนราวกับทะลวงผ่านเต้าหู้จากนั้นอีกฝ่ายก็ชักมือออกมาในมือกำบังอย่างอยู่ คงจะเป็นหัวใจข้ากระมังจากนั้นเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดไม่นานสายตาก็พลันมืดสนิท อา สิบเอ็ด บีบหัวใจในมือจนแหลกแล้วพุ่งไปยังคนต่อไป ตอนนี้เขาไร้กลิ่นอายกดดันเช่นการก่อนแต่แทนที่ด้วยความเร็วเหนือคนและลงมือโหดเหี้ยมเหนือใคร ในตอนที่กำลังจะบดขยี้หัวคนอีกคนจางเทียนเยโว่ก็เคลื่อนไหว ส่งฝ่ามือออกมาฝ่ามือหนึ่งแสงสีเขียวเรืองออกมาหนามแหลมเริ่มผุดขึ้นจากผืนปฐพี ฝ่ามือเขียวขจีฝ่ามือหนามพันเกี่ยวสายเลือดตระกูลจางคือมารพฤกษาห้วงอเวจีทางตะวันออกเฉียงเหนือยังมีหุบเหวแห่งหนึ่งมีชื่อว่าห้วงอเวจีอันเป็นสถานที่ที่ยาต้นกำเนิดเติบโตได้ตามธรรมชาติในรัชสมัยฮ่องเต้เฉิงแห่งราชวงศ์เทพสวรรค์อันรุ่งโรจน์มารพฤกษาได้ปรากฏตัวขึ้นในหุบเหวแห่งนั้นและเริ่มถือครองสมุนไพรยาทั้งหลายไม่ให้คนอื่นเข้ามาเก็บเกี่ยวมันได้อีกเป็นเวลาแปดสิบปีที่ไม่อาจมีใครเดินทางไปยังหุบเหวแห่งนั้นได้ สุดท้ายเจ้าเมืองหุบเหวคลั่งจางเฉินฮั่นก็ติดป้ายประกาศหาผู้มากความสามารถและความกล้าหาญรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด่านทะลวงลมปราณสามสิบหกคนผู้เชี่ยวชาญพลังต้นกำเนิดสามร้อยคนและทหารเดินเท้ากว่า สามพัน นายบุกเข้าไปในห้วงอเวจีต่อสู้ดุเดือดเดือดพล่านยาวนานถึงสามวันจึงสามารถเอาชนะมารพฤกษาได้ สุดท้ายก็เป็นจางเฉินฮั่นที่ได้รับสายเลือดมารพฤกษามาครอง มารพฤกษาเหมาะกับการควบคุมเป็นหมู่มากการโจมตีของจางเทียนเยโว่ทำให้เกิดแสงเรืองสีเขียวขึ้นที่พื้นพืชหนามผุดขึ้นมาพันเกี้ยวคดเคี้ยวเถาวัลย์หนามนับพันพุ่งเข้าไปยัง อา สิบเอ็ด ขังอีกฝ่ายไว้ในกรงเถาวัลย์กระบวนท่านี้นับเป็นท่าที่แกร่งที่สุดของจางเทียนเยโว่ แต่ถึงกระนั้นจางเทียนเยโว่ก็ยังร้องขึ้นช่วยข้าลงมือ ข้าขังมันไว้ได้อีกไม่นานนักเจิ้งปาซานกู่ร้องขึ้นแล้วกระโดดพุ่งเข้าไปทันที ร่างใหญ่ปานภูเขาของนางกระโดดเข้ามาใต้แสงจันทร์เห็นร่างนางมีแสงเรืองสีทองส่องหนามคมเริ่มผุดขึ้นจากกลางทำให้นางดูคล้ายกับเม่นยักษ์ เกราะทองสองคมสายเลือดดาบระมาดสามารถสร้างเกราะหนามขึ้นมาได้ไม่เพียงมีพลังป้องกันสูงทั้งยังสามารถใช้โจมตีศัตรูได้ด้วย นางซัดหมัดขวาออกมาอีกคราหมัดสะท้านขอบฟ้า หากแต่ครั้งนี้ที่หมัดของนางมีเขาคมงอกออกมา เขาทองคำหอกลหรือเทพอ หอกนั้นคือหมัดและหมัดนั้นคือหอก หมัดซัดเข้าใส่ อา สิบเอ็ด อย่างรุนแรง พร้อมๆกันนั้นจงฉือซื่อก็ตวัดดาบซัดพลัง แม้ดาบเขาจะพังแล้วแต่ก็ยังเหลือความยาวสามชั่วนอเขาเสือกอดาบเข้าไปคลื่นพลังดาบไร้รูปร่างก็ทะยานออกไปตามท่วงท่า สำหรับเขาแล้วดาบจะยังอยู่ดีหรือไม่ไม่สำคัญ เพราะที่บ่มเพาะพลังไม่ใช่ตัวดาบแต่เป็นขอบดาบ ดาบแยกอรุณ แสงดาบที่ซัดออกมาอัดแน่นไปด้วยปราณดาบหมายสังหาร อีกทั้งยังมีเลือดปะทุออกจากข้อมือซ้ายของเขา เลือดสดสดแข็งตัวและกลายเป็นร่างแยกโลหิต นี่คือทักษะต้นกำเนิดจากสายเลือดตระกูลอสูรทานโลหิต โลหิตยังคงหลั่งไหลออกมาไม่ขาดสาย ร่างแยกโลหิตมากมายหลายร่างก็ก่อร่างขึ้น พริบตาเดียวก็มีมากถึงเจ็ดร่างอีกทั้งยังเริ่มก่อร่างเป็นดาบแล้วเสือกอดาบใส่ อา สิบเอ็ด พร้อมกัน ท่วงท่ามันมั่นคงคล้ายกับทะเลคมดาบสาดเข้าใส่ ค่ายกลเจ็ดดารา ตระกูลอสูรทานโลหิตมีความสามารถพิเศษ สามารถใช้คนคนเดียวสร้างค่ายกลขึ้นได้ เจียงเทากวนซานเหนียงและหงหมิงซัดพลังเข้าร่วมด้วยสามคนนี้มีพลังได้กว่าสามคนแรกอยู่บ้างแต่ก็นับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแต่ละตระกูล ดังนั้นจึงมีความต่างพลังไม่มากนัก เมื่อพวกเขาสู้หัวชนฝาพลังปราณรอบกายจึงเริ่มร้อนระอุ ทั้งสนามประลองยุทธเต็มไปด้วยคลื่นพลังซัดไปมา บีบให้จูเซียนเหยาและคนอื่นๆต้องล่าถอยไป ยามเผชิญกับพลังหน้าเกรงขามเช่นนี้ อา สิบเอ็ด เพียงหัวเราะเสียงเย็นออกมาเท่านั้น คิดว่าจะกักขังข้าไว้ได้หรือ เขายกแขนขึ้น เสียงบางอย่างฉีกขาดดังสนั่นราวกับผืนฟ้าถูกฉีกแยกเถาวัลย์หนามที่ห่อหุ้มเป็นกรงพลันเห็นรูกว้างขึ้น อา สิบเอ็ด กระโดดออกมาประจันหน้าเข้ากับหมัดสถานขอบฟ้าของเจิ้งปาซาน เขาจึงส่งหนึ่งฝ่ามือออกไปปะทะเข้ากับหมัดเจิ้งปาซานส่งร่างนางกระเด็นไปอีกครานางรุดหน้าพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เกราะทองบนร่างนางเริ่มมีรอยแตกกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนที่เศษส่วนเหล่านั้นจะสลายกลายเป็นแสงดาว อา สิบเอ็ด หนีออกจากกรงเถาวัลย์ได้แล้ว แต่กลับถูกล้อมไว้ด้วยทะเลดาบที่แผ่ไอสังหารหนาแน่น ในเรื่องการป้องกันนั้นจงฉือซื่ออาจเทียบเจิ้งปาซานไม่ได้ แต่หากเป็นการโจมตีแล้วไม่อาจมีใครเทียบเขาได้เลย เจ็ดดารารวมตัวดาบแต่ละคมปล่อยไอสังหารรุนแรงออกมากดดันอีกฝ่าย จงฉือซื่อนั้นเห็นภาพคนสายเลือดจักรพรรดิอสูรนั้นต้องพ่ายแพ้แก่ดาบของตน ร่างทั้งร่างสั่นเทิ้มไปด้วยความตื่นเต้น หากแต่พริบตาต่อมากลับมีกระแสสีแดงพุ่งขึ้นจากกลาง อา สิบเอ็ด เบื้องล่างกระแสพลังสีแดงคือภาพจิ้งจอกโลหิตขนาดใหญ่ที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ทำลายทุกอย่างสิ้นซากคมดาบทั้งหลายพากันกระจายหายไป จงฉือซื่อกระเด็นออกไปแล้วกระอักเลือดคำใหญ่ออกมา ต่อมากวนซานเหนียงหงหมิงและเจียงเทาก็ถูกคลื่นพลังสีแดงซัดจนร่างลอยละลิ้วไปเช่นกัน คลื่นพลังสีแดงจิ้งจอกโลหิตนั่นมันสายเลือดสายเลือดจิ้งจอกร้อยเล่ห์จักรพรรดิอสูรเจ้ามาจากสันเขานอนตระกูลจูงั้นหรือ จางเทียนเยว่ร้องขึ้นมาทำการอันใดที่อาณาจักรหลงซาง พูดมากไปแล้ว อา สิบเอ็ด สะบัดมือวูบหนึ่งจิ้งจอกโลหิตพลันกรีดเสียงร้องยาวออกมาบทที่เก้าสิบหกการเปลี่ยนแปลง นี่แน่หรือคือพลังของสายเลือดจักรพรรดิอสูรซูเฉินยืนมองภาพการต่อสู้อยู่ด้านข้างด้วยความประหลาดใจ อา สิบเอ็ด แห่งตระกูลจูทำลายคู่ต่อสู้จนสิ้นไม่อาจมีใครเทียมฝีมือ แม้ฉือไคฮวงจะเคยอธิบายกระทั่งแสดงพลังของด่านสู่พิสดารให้เขาดูมาก่อนแต่การต่อสู้ระหว่างคนด่านสู่พิสดารทั้งหลายที่เกิดขึ้นตรงหน้าตนก็ยังน่าตื่นตะลึงมากอยู่ดี ปริมาณคลื่นพลังในการต่อสู้นั้นไม่คงที่ภายในระยะร้อยจ้างอไม่มีสิ่งใดไร้รอยขีดข่วนทั้งต้นไม่พื้นดินก้อนหินทั้งหลายทุกอย่างถูกการต่อสู้พังทลายไม่มีชิ้นดีทุกหมัดทุกลูกเตะกักเก็บพลังทำลายล้างขุนเขาไว้ภายใน ด้วยคนที่ทำการต่อสู้พยายามคุมพลังให้ซัดเข้าที่อีกฝ่ายดังนั้นจึงคอยควบคุมทิศทางพลังอยู่ตลอดหากพวกเขาซัดพลังออกมาตามใจทั่วทุกทิศแล้วพลังทำลายล้างคงมากมายกว่านี้เป็นแน่ ช่างเป็นพละกำลังและสายเลือดที่น่าเกรงขามเสียจริง กระทั่งคนที่อ่อนแอที่สุดจากหกตระกูลใหญ่ยังแกร่งกว่าเขาแต่แม้จะใช้กำลังคนทั้งหมดก็ไม่อาจหยุดยั้ง อา สิบเอ็ด ไว้ได้คล้ายกับอีกฝ่ายเล่นเกมสังหารคนไปทีละคนไม่ใส่ใจว่าคู่ต่อสู้จะดิ้นรนเอาชีวิตรอดอย่างไร เข้าใจหรือยังจูเซียนเหยาเหลือบมองซูเฉินพลังของตระกูลสายเลือดชั้นสูงไม่ใช่สิ่งที่สามัญชนธรรมดาอย่างเจ้าจะเข้าใจการก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดทางสายเลือดมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เจ้าคิดความแตกต่างระหว่างสายเลือดชั้นสูงและคนธรรมดาก็ราวฟ้ากับดิน มีเพียงตระกูลสายเลือดชั้นสูงที่จะสามารถต่อกรกับตระกูลสายเลือดชั้นสูงด้วยกันเองได้เท่านั้นเจ้าละทิ้งความฝันล้มล้มแล้งแล้งของเจ้าเสียเถอะมองโลกตามความเป็นจริงแล้วฉวยโอกาสตามสถานการณ์ไปเถอะ ฉวยโอกาสตามสถานการณ์ซูเฉินเหลือบมองนางเจ้าหมายความว่าให้ข้าส่งวิชาบ่มเพาะนั่นให้และปล่อยให้เจ้าล้างความทรงจำแต่โดยดีหรือ จูเซียนเหยาหัวเราะแผนเดิมเปนอไม่ไต่คูนอเช่นนั้นแต่ข้าเปลี่ยนใจแล้วเพราะถึงแม้แผนให้พวกข้าปะทะกันแล้วเก็บผลประโยชน์จะเป็นเจ้าที่วางแต่ก็นับว่าเจ้ามีความกล้าหาญไม่น้อยหากเจ้าเต็มใจช่วยเหลือตระกูลจูและติดตามข้าไม่แน่ข้าอาจอนุญาตให้เจ้าได้แต่งกับข้า ข้าไม่สนใจเรื่องแต่งงานเท่าไรแต่ข้าขอแก้คำพูดเจ้าสักคำหากเจ้าคิดว่าข้ามีแผนเพียงยุให้พวกเจ้าสองฝ่ายปะทะกันเท่านั้นก็นับว่าผิดมหันต์ตั้งแต่เริ่มต้นข้าก็รู้แล้วว่าพวกนั้นไม่มีทางสู้เจ้าได้ผลที่ออกมามีเพียงพวกเจ้าละเลงเลือดฝ่ายเดียวเท่านั้น หือจูเซียนเหยาเริ่มสนใจเช่นนั้นเหตุใดต้องลวงให้พวกข้าลงมือ ไม่กลัวพวกข้าจะโกรธหรือซูเฉินตอบเพราะพวกนั้นจะสร้างปัญหาให้ข้าก่อนข้าสังหารผู้สืบทอดตระกูลพวกเขาไป จูเซียนเหยาพลันมีสีหน้าเข้าใจเป็นเช่นนี้เองแค่ยืมมีดล้างแค้นเหตุใดไม่บอกพวกข้ามาตามตรงกลับเสี่ยงใช้ตำราเปิดพลังไคฮวงแล้วเสี่ยงจะถูกเปิดเผยต่อคนอื่นเช่นนี้ พวกข้าแค่ช่วยเจ้าลงมือก็สิ้นเรื่องมีแค่ทางนี้ข้าจึงจะมั่นใจได้ว่าเจ้าจะสังหารพวกนั้นทั้งหมดซูเฉินตอบข้าไม่ได้อยากให้มันเป็นหนึ่งในข้อตกลงของเราอยู่แล้วหากข้าอยากเสนอตำราเปิดพลังไคฮวงให้เจ้าเพื่อให้เจ้าสังหารคนไม่กี่คนเช่นนั้นสองฝ่ายก็คงต้องต่อรองกันอีกมากแต่ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องตั้งข้อตกลงใดพวกเจ้าก็เต็มใจทำเองดีกว่าใช่ไหมเล่า เจ้าเล่ห์ไม่น้อยจูเซียนเหยายกมือปิดปากหัวเราะไม่คิดโกรธกับแผนลวงของซูเฉินแม้แต่นิด สาเหตุที่นางไม่คิดโกรธก็เป็นไปอย่างที่ซูเฉินว่าไว้เพราะมันเป็นการต่อสู้ละเลงเลือดอยู่ฝ่ายเดียวดังนั้นนางจึงอารมณ์ดีนักหากสถานการณ์ผันเปลี่ยนขึ้นมาอารมณ์ดีก็คงไม่อยู่กับนางอีกต่อไป และสถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนไปในทิศทางที่จูเซียนเหยาคาดไม่ถึงผวกกวนซานเหนียงถูกหนึ่งฝ่ามือส่งร่างปลิวไป นับเป็นครั้งที่สี่ที่นางถูกซัดจนกระเด็นไป แรงซัดทำให้แขนข้างหนึ่งนางหักกระดูกซี่โครงสองซี่แตกที่น่ากลัวที่สุดคือลูกตาของนางหลุดกระเด็นออกมา เป็นลูกตาข้างหนึ่งนางไม่มีความสามารถในการฟื้นตัวสูงส่งเช่นเจิ้งปาซานหากนางสูญเสียดวงตานางก็เสียไปเลยเช่นนั้น นางกลายเป็นตัวประหลาดตาเดียวไปแล้วกวนซานเหนียงที่ภูมิใจกับรูปลักษณ์ตนเองมากใกล้บ้าคลั่งเต็มที นางหันกลับไปมององค์การต่อสู้ทุกคนยังคงประมืออยู่กับ อาร์ สิบเอ็ด แต่คนมากรุมคนเพียงคนเดียวก็ยังไม่อาจรับมือได้ชายผู้นั้นแกร่งดั่งปีศาจเคลื่อนกายหายไปมาลงมือสังหารศัตรูว่องไวนัก ครึ่งหนึ่งของกองพลคนสี่สิบเกือบห้าสิบคนถูกสังหารในพริบตาเดียวบนพื้นเต็มไปด้วยซากร่างนอนเกลื่อน การสังหารหมู่ยังคงดำเนินต่อไป อาร์ สิบเอ็ด เป็นด่างมือสังหารเลือดเย็นเอาชีวิตอีกฝ่ายด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ไม่ว่าจางเทียนเยโว่และคนอื่นๆจะร้องไห้ขอไว้ชีวิตพวกตนอย่างไร บัดซบกลิ่นอายของกวนซานเหนียงพลันทะยานสูงฉับพลันนั้นเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังเข้าหูนางแม้จะได้ยินไม่ดังมากแต่กลับเต็มไปด้วยแววเยาะเย้ยทิ่มแทงเข้าไปในใจกวนซานเหนียง เมื่อนางกวาดตาดูว่าต้นเสียงมาจากที่ใดนางก็เห็นว่าซูเฉินกำลังมองนางอยู่จากที่ไกล มันจ้องตานางนิ่งบนใบหน้าเผยรอยยิ้มยินดีเมื่อทั้งสองคนสบสายตากันมันก็ขยับริมฝีปากเป็นคำว่าโง่เง่า แม้จะไม่ได้ยินเสียงว่าอีกฝ่ายเอ่ยคำใดหากแต่กวนซานเหนียงก็สามารถคาดเดาได้ไม่ยาก มันกำลังเยาะเย้ยพวกนางไอ้ลูกเต่านั่นมันยืนเยาะเย้ยนางอยู่ด้านข้างราวกับเป็นผู้ชมละครเพลงเสียอย่างนั้น ใช่แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมันมันมอบตำราเปิดพลังไคฮวงให้พวกนางจึงเกิดเหตุเพศภัยครั้งนี้ขึ้น ทุกอย่างเป็นเพราะแผนการของมันทั้งสิ้นกวนซานเหนียงพลันเข้าใจในจังหวะนั้นไม่นางกรีดร้องลั่นหันมาพุ่งตัวใส่ซูเฉินแม้นางจะต้องมาตายที่นี่นางก็ต้องฆ่าซูเฉินให้ได้ นางพุ่งออกมาจากการต่อสู้อย่างรวดเร็วไม่ใส่ใจการต่อสู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกต่อไป เมื่อซูเฉินเห็นว่ากวนซานเหนียงพุ่งมาทางเขาเขาก็พลันคว้าแขนจูเซียนเหยาไว้ระวังด้วยหญิงคนนี้ใกล้บ้าเต็มทนเจ้าปกป้องข้าที พูดแล้วก็คว้าร่างจูเซียนเหยาบังตนเองไว้จูเซียนเหยาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ร่างนางพลันถูกผลัดให้เข้ามาอยู่ในแนวโจมตีของกวนซานเหนียง กวนซานเหนียงเองก็เกลียดชังจูเซียนเหยาเช่นกันเมื่อเห็นจูเซียนเหยาปีกดตัวตรงหน้านางก็เงื้อกรงเล็บเข้าใส่อีกฝ่ายตาย จูเซียนเหยายังเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญด่านทะลวงลมปราณแม้จะมีสายเลือดจักรพรรดิอสูรแต่ก็ไม่อาจกลบความต่างของขั้นพลังถึงสองด่านได้เมื่อกรงเล็บง้างเข้ามาจูเซียนเหยาจึงไม่อาจหลบทัน ในพริบตานั้นเอง อา สิบเอ็ด ที่กำลังต่อสู้พัวพันก็พุ่งมาขวางหน้าจูเซียนเหยาส่งหนึ่งฝ่ามือกระแทกหน้ากวนซานเหนียงแยกหัวนางออกเป็นสองส่วนราวกับผ่าผลแตงโมของเหลวสีแดงสีขาวกระจายลงพื้น ในเวลาเดียวกันนั้นเองคนอื่นๆก็พุ่งตามมาทันซัดพลังเข้ามาทันที อา สิบเอ็ด ไม่ใส่ใจแต่เมื่อกำลังจะกระโดดหลบก็พบกับปัญหาหนึ่ง เขาจำต้องยืนบังจูเซียนเหยาอยู่ด้วยหากหลบการโจมตีทั้งหลายต้องซัดใส่จูเซียนเหยาเป็นแน่ บทที่ เก้าสิบเจ็ด จุดอ่อนจูเซียนเหยาเป็นคุณหนูตระกูลจูทั้งยังเป็นผู้สืบทอดลำดับแรกดังนั้นจะเสียนางไปไม่ได้เด็ดขาด เขาทำได้เพียงรับการโจมตีเท่านั้นฝืนรับการโจมตีทั้งหมดไปเกราะพลังก่อตัวขึ้นบนร่าง อา สิบเอ็ด เป็นครั้งแรกพร้อมๆกันนั้นสายพลังสีแดงก็พุ่งทะยานขึ้นอีกครามันพุ่งไปซัดเข้าใส่จางเทียนเยโว่และคนอื่นๆระหว่างนั้นคนของจางเทียนเยโว่ก็ยังโจมตีเข้ามาไม่ขาดสายทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันครั้งนี้ อา สิบเอ็ด ไม่ได้เปรียบอีกต่อไปสายลมรุนแรงกระหน่ำพัดเชือดเฉือนเข้าร่างสองฝ่ายจางเทียนเยโว่และคนอื่นๆกระเด็นไปดังเคยหากแต่ใบหน้า อา สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นคราแรกเช่นกัน เขาป้องกันการโจมตีนั้นได้หากแต่ก็ใช้พลังไม่ไม่น้อย สายเลือดจิ้งจอกร้อยเล่ห์ไม่เหมาะกับการต่อสู้แบบประจันหน้าระยะประชิดแต่เหมาะกับการเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไวดั่งสายน้ำเสียมากกว่าไม่ใช่ว่าเขาไร้วิชามาต่อกรกับศัตรูแต่มันเป็นวิชาที่ไม่อาจใช้ติดต่อกันนานได้บางครั้งใช้ย่อมไม่เป็นไรหากแต่ใช้นานๆย่อมเกิดผลเสีย แต่เมื่อจัดการการโจมตีหนึ่งไปได้จางเทียนเยโว่ก็พลันเข้าใจบางอย่างตะโกนลั่นออกมาโจมตีสตรีนางนั้น ฝ่ามือเขียวขจีฝ่ามือหนามพันเกี่ยวเหล่าพืชพันธุ์เติบโตจากฝ่ามือเขียวขจีหนามทั้งหลายเริ่มโผล่พ้นผืนดินกลายเป็นเถาวัลย์หนามพันเกี่ยวมุ่งหน้าเข้าครอบงำจูเซียนเหยาล้อมนางไว้ไม่ให้ขยับกาย คนอื่นๆเข้าใจทันทีซัดพลังใส่จูเซียนเหยาไม่ขาดมือจงฉือซื่อสั่งร่างแยกโลหิตสามตนให้พุ่งเข้าใส่จูเซียนเหยา อา สิบเอ็ด โกรธเกรี้ยวนักเขากระแทกหนึ่งฝ่ามือออกไปทำลายร่างแยกโลหิตสามตนของจงฉือซื่อหากแต่เขาไม่ได้รับมือเพียงจงฉือซื่อคนเดียวเมื่อทำลายร่างแยกโลหิตไปได้ก็ถูกซัดการโจมตีเข้ามาอีกนับครั้งไม่ถ้วน เดิมที อา สิบเอ็ด ควรจะหลบการโจมตีส่วนมากได้ทั้งยังมีกำลังมากพอที่จะปัดป้องการโจมตีสองสามส่วนที่ถูกส่งมา หากแต่ตอนนี้การโจมตีเก้าในสิบส่วนเล็งมายังจูเซียนเหยา เขาหลบไม่ได้อีกต่อไปต้องฝืนรับการโจมตีเหล่านั้นอีกครา ตูมเส้นพลังสีแดงพุ่งทะยานเกิดเป็นคลื่นพลังสถานรอบทิศ อา สิบเอ็ด รับมือกับการโจมตีจากคนยี่สิบคนเพียงตัวคนเดียว เจิ้งปาซานปรากฏตัวขึ้นในตอนนั้นนอกจากจงฉือซื่อแล้วนางก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีพลังในการโจมตีรุนแรงนัก หมัดคลั่งไร้สิ่งใดหยุดยั้งซัดเข้าที่หลัง อา สิบเอ็ด ผัวกรอบแตกในทันที อา สิบเอ็ด เซไปด้านหน้าที่มุมปากเห็นรอยเลือดสายหนึ่ง อา สิบเอ็ด จูเซียนเหยาร้องตะโกนขึ้นนับเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับบาดเจ็บแม้เขาจะโต้เจิ้งปาซานจนนางกระเด็นไปอีกครั้งแต่เลือดที่มุมปากเขาก็ทำให้คนอื่นๆเริ่มมีกำลังใจต่อสู้อย่างน้อยก็เห็นความหวังในการเอาชนะอีกฝ่ายแล้ว ดังนั้นการโจมตีจึงยิ่งรุนแรงขึ้นคนทั้งหลายพุ่งเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าถูกส่งร่างกระเด็นไปครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ตราบที่ไม่ตายก็ไม่หยุดการโจมตี อย่างไรอีกฝ่ายก็จงใจเอาชีวิตตนหากไม่สู้ตอนนี้อย่างไรก็ต้องตาย ก่อนเริ่มการต่อสู้ อา สิบเอ็ด มีสีหน้าสงบนิ่งไร้อารมณ์นัก สำหรับเขาการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงการล่าสังหารเท่านั้นนอกจากจางเทียนเยโว่เจิ้งปาซานและจงฉือซื่อที่อาจต้องใช้แรงจัดการมากหน่อยคนอื่นๆก็ไม่สำคัญนัก การต่อสู้ในครั้งนี้จึงคล้ายกับการเล่นเกมสำหรับเขา เขาเชื่อเฉือนศัตรูคล้ายดาบตัดเต้าหู้แต่เมื่อพวกมันมุ่งโจมตีจูเซียนเหยาเรื่องทุกอย่างจึงผันเปลี่ยน อา สิบเอ็ด แทบจะปกป้องจูเซียนเหยาไว้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี ไม่เพียงไม่อาจหลบการโจมตีได้แต่บางครั้งยังต้องสละตนรับการโจมตีแทนนางสำหรับเขาอาจเป็นบาดแผลเพียงตื้นเขินแต่หากถูกจูเซียนเหยาอาจเป็นแผลสาหัสถึงชีวิต ดังนั้นเมื่อสถานการณ์ผันเปลี่ยนเช่นนี้ อา สิบเอ็ด จึงตกเป็นรองไป จูเยี่ยนเหนียงและคนอื่นๆก็สัมผัสได้ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วคุณหนูตระกูลจูกลายเป็นจุดอ่อนของอีกฝ่ายดังนั้นจึงพุ่งเข้ามาอย่างดุดัน แม้จูเฉินและจูเยี่ยนเหนียงจะแซ่จูเช่นกันแต่ก็ไม่ได้มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรบริสุทธิ์เป็นเพียงลูกของบ่าวรับใช้ในตระกูลจูเท่านั้นดังนั้นจึงมีสายเลือดผสมมีกำลังอ่อนด้อยกว่าอีกทั้งยังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับ อา สิบเอ็ด จึงอาจกล่าวได้ว่าจูเซียนเหยาไม่เพียงเป็นจุดอ่อนของ อา สิบเอ็ด แต่นับเป็นจุดอ่อนทั้งตระกูลจู ฟ้าวคนตระกูลเจิ้งอีกคนกระโจนมาทางจูเซียนเหยาแม้พริบตาต่อมาจะถูก อา สิบเอ็ด ซัดปลิวไปก่อนที่ อา สิบเอ็ด จะถูกบังคับให้หลบดาบจงฉือซื่อที่เฉือนผ่านข้อศอกเขาไปเล็กน้อย ปราณดาบสายหนึ่งทะลวงเข้าร่างผุดโพรงขึ้นในกายเขาอย่างรวดเร็วหากเป็นสถานการณ์ปกติ อา สิบเอ็ด คงสามารถขับไล่มันออกไปด้วยการโคจรปราณในร่างได้อย่างรวดเร็วแต่ครั้งนี้เขาไม่มีเวลามารับมือกับมัน เป็นเพราะเจียงเทาพุ่งเข้าใส่จูเซียนเหยาฝ่ามือหนึ่งเล็งที่ท่าตั้งรับของนางอีกฝ่ามือหนึ่งเล็งที่อก อา สิบเอ็ด หายไปกลางอากาศดั่งปีศาจมาปรากฏหลังเจียงเทาส่งฝ่ามือปะทะหลังเจียงเทาในพลัน ไอกอเจียงเทาร้องขึ้นพลันพ่นเลือดออกมาเปรอะใบหน้าจูเซียนเหยาจนชุ่มโลหิตจากนั้นพยายามส่งหนึ่งฝ่ามือไปด้านหลังหมายจะซัดพลังปะทะอก อา สิบเอ็ด หากแต่เส้นพลังสีแดงแผ่ออกมาจากกลาง อา สิบเอ็ด ป้องกันฝ่ามือนั้นไว้ก่อน อา สิบเอ็ด จะส่งหมัดปะทะอกเจียงเทาเกิดรูกลวงขนาดใหญ่หัวใจถูกสะบั้นระเบิดเป็นชิ้นเนื้อ หากแต่สังหารเจียงเทาในคราวนี้ทำให้เขาไม่อาจหลบการโจมตีของหงหมิงและเจิ้งปาซานทางด้านหลังได้ พริบตานั้น อา สิบเอ็ด หงายหน้ามองด้านหลังแล้วกู่ร้องขึ้นภาพจิ้งจอกโลหิตปรากฏขึ้นอีกคราคล้ายกับเป็นจิ้งจอกจริงๆมันพุ่งทะยานกระโจนจ้วงใส่เจิ้งปาซานอย่างดุดันฝังเขี้ยวที่ข้อศอกแล้วกระชากเนื้อนางออกเขายอมรับดาบหงหมิงดีกว่าหมัดเจิ้งปาซานแม้นางจะเพิ่งถึงขั้นสุดของด่านทะลวงลมปราณแต่ก็มีกำลังไม่น้อยกว่าคนด่านสู่พิสดารนับเป็นผู้เยี่ยมยุทธในการต่อสู้คนหนึ่ง ในเวลาเดียวกันนั้นเองดาบของหงหมิงก็เสียบหลัง อา สิบเอ็ด พริบตาที่ดาบจมเข้าเนื้ออีกฝ่ายมันก็เริ่มแผ่แสงทองออกมาปราณมากมายหลั่งไหลเข้าร่าง อา สิบเอ็ด ส่งผลให้โลหิตมากมายพลันพุ่งกระฉูดออกจากกลาง อากก อา สิบเอ็ด ร้องเสียงดังเจ็บปวดส่งหนึ่งฝ่ามือปะทะหงหมิงเส้นพลังสีแดงซัดร่างอีกฝ่ายกระเด็นไป หากแต่การโจมตีเมื่อครู่ของหงหมิงทำเขาบาดเจ็บหนักบนหลังเกิดรูใหญ่น่ากลัวอาบโลหิตขึ้น เขาไม่คิดว่าหงหมิงจะโจมตีได้รุนแรงเพียงนี้ อา สิบเอ็ด ทั้งตกใจทั้งโกรธเกรี้ยวเป็นยิ่งนัก หงหมิงถุยเลือดออกมาคำหนึ่งก่อนหัวเราะเสียงทะมึงเป็นผลจากการดูถูกข้าอย่างไร ในฐานะคนจากตระกูลสายเลือดชั้นสูงแล้วเขาจะไม่มีไพ่ตายเก็บซ่อนไว้ได้อย่างไร การดูถูกศัตรูต้องรับผลเช่นนี้แล หลังจากโจมตีเสร็จสิ้นหงหมิงก็ไม่อาจลุกขึ้นไประยะหนึ่งหากแต่เจิ้งปาซานยังมุ่งโจมตีต่อราวกับไม่เกิดอะไรขึ้นแขนที่ถูกฉีกเนื้อออกไปฟื้นฟูขึ้นอีกครานางคล้ายกับแมลงสาบที่ฆ่าไม่ตายแต่ต่อสู้เพียงไม่นานร่างนางดูคล้ายกับจะผอมลงไม่น้อย แม้จะยังอ้วนอยู่มากแต่ก็ไม่ได้ดูผิดมนุษย์แล้ว นางกระโจนขึ้นคำรามดั่งพยัคฆ์ส่งหมัดสถานขอบฟ้าคำรามลั่นลงมาอีกครา ดูท่า อา สิบเอ็ด คงจะต้องฝืนรับการโจมตีครั้งนี้อีกแล้ว เป็นตอนนั้นเองที่คนตระกูลจูพุ่งเข้ามาคว้าร่างเจิ้งปาซานไว้ข้าจะปกป้องคุณหนูแม้ชีวิตต้องมาลาย เจิ้งปาซานโกรธนักนางทุบแขนบนหลังอีกฝ่ายจอมยุทธชุดดำสำลักเลือดออกมาแต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือ เจิ้งปาซานซัดพลังและหมัดปะทะหัวอีกฝ่ายไม่แน่ว่าเขาอาจจะฝึกวิชาศีรษะเหล็กมาก็เป็นได้ดังนั้นถูกซัดพลังเข้าถึงเพียงนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรหากแต่หยาดโลหิตหลั่งไหลอาบหน้าเขาจ้องหน้าเจิ้งปาซานนิ่งก่อนลมหายใจสุดท้ายจะถูกปลิดทิ้งไปแม้จะสิ้นใจแต่ไม่สิ้นแรงจับเจิ้งปาซานต้องเตะร่างอีกฝ่ายอยู่หลายครั้งจึงจะหลุดจากการจับกุมได้ นางถูกดึงตัวไว้ไม่นานจอมยุทธชุดดำตระกูลจูคนอื่นๆก็กระโจนเข้ามาปกป้องจูเซียนเหยาได้แล้วอย่างน้อยๆก็ตอนนี้ อา สิบเอ็ด ฉวยโอกาสโต้กลับครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว